ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ามะเร็งลดไป 20% เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ ลามต่อมน้ำเหลือง ลามตับ ลามไปปอด แล้วก็กระดูกค่ะ นงลักษณ์นะคะ บุญเก่า อายุ 52 ปีค่ะ อาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะ ปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะ ด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะ แล้วก็ไปทำการตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรมทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่ 2 ที่เต้านมต่อมน้ำเหลือง ตัดสินใจหาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสง แล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไป 1 ปี ก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้ หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน ด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ แล้วก็แอดมิด 19 วันค่ะ เดรนน้ำออก 7 ลิตร เนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้ว ในช่วงเวลา 19 วันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะ สุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอด ไม่ว่าจะเป็นกระดูก แล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่4 plus นะคะ ยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะ สาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเอง ซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าชิปค่ะ เช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกเช้าหยุด ซึ่งการพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะ ก็ในเมื่อเป็น4 plus แล้วใช่ไหมคะ ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไวแต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะ ก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะ 4 แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอด พอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวม ไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะ แล้วก็ควบคู่กับการทำคีโม ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ะ ค่ามะเร็งลดไป 20% หลังจากที่รักษามาใช้เวลา 8 เดือนค่ะ ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ 2% นะคะในร่างกายเนี่ยค่ะ ช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับ การทำคีโมนะคะ ผลเลือดหายไป 20% คุณหมอที่รักษาค่ะ ถามว่าไปทานอะไรมา จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะ เพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะ เคยเจอเนาะว่าให้หยุดนับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไง คือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆ ไม่ซุดไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่า ทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวันแล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวันพอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะครบคอร์สขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะไม่มีอาการข้างเคียงเลยนอกจากผมที่ร่วงเพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้8เดือนค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์คือตรวจทุกเดือนค่ะเพราะระยะ4ลามไปทุกที่แล้วเนี่ยหมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้งค่ามะเร็งตอนนี้เหลือ2ไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะสำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็งหรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะอย่าเพิ่งช็อกอย่าเพิ่งตกใจค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมากทางเลือกก็มีอีกหลายทางปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหนหรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กันผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้นเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะสุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้นหมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่างหมอก็ไม่การันตีนะคะว่าเราจะหาย 100% ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะลองศึกษาดูนะคะมีทางเลือกมีทางรอดค่ะ